ผานสอง ผานสองสองผาน <laughs> บ่ต้องสี่ก็ได้ครับสองก็ได้อยู่นี่ นั่น แรงจวด นะครับ เดินตามของจริง มันกระสาดขึ้นไกลอยู่ครับนี่ ว่าดินมันอยากแห้งครับแฟง เมื่อพ่อเพิ่นกำลังไถครับ <laughs> นี่ระบบหยอดปุ๋ย หยอดปุ๋ยไปน้ำครับ หยอดไปน้ำไถไปน้ำนี่ครับ สองพันแบบง่ายๆ สไตล์บ้านพ่อกอหญ้าครับ <laughs> โอ้ ตกโศก นี่ครับ ดูกันชัดๆ
สามไปอีกแล้ว
<laughs> น็อตมันหลวมครับ <laughs>
กูเกียร์กับเรามา
เออไปเสือบุก โอ้ยปุ๋ยลงดีนะครับ <laughs> จวดตาลายไหมครับ อ่าถ้ามองดินซุ่มๆมันกระสาดถึงเงาเวิดนะครับสองผานกะ นะครับ ถ้าดินซุ่มทำนี่มันกระสาด ขึ้นมานี่ครับเกยกันเลย นี่มาดึงลงไว้แต่ก่อนผมครับนะ มันเป็นดินทรายครับดินทรายจังได้ละกระดานแดด <laughs> กระดานแดดบ้านพ่อก็หยาเอิ้น นี่ครับมันว่าเป็นก้อน เป็นก้อนแข็งๆสิ มันกะบ่สาดแล้วครับดิน เอ้อพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้โง่มาเฮ็ดครับลูกหญ้าก็จนเกิดอีกสาดบ่ถึงบาน ดินแข็งครับ รถกะแล่นบ่ได้ ไปแห้งบัดสีปีนเผาพี่น้องเอ้ย <laughs> ค่อยไปแล้วครับ ค่อยไปก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ตกไปแล้วไปแล้วอยู่ใกล้ๆนี่ดินมันแข็งครับดินมันบ่อันนั้น บ่มีความชุ่มความชื้น มันก็สาดบ่ขึ้นครับ นี่ครับมีแต่หญ้าหูกระต่ายเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ หญ้าหูกระต่าย ครับมันเหลือง ตัดมาแต่สวนกอหญ้าแล้วครับนี่มาปลูกก็ได้ <laughs> น็อตรวม ไถก็บ่ถึก ไม่ยางแล้วครับ ออกมาจอบสวนพี่น้องเอ้ยพอดีมาพ่อเพิ่นกำลังไถ แปลงข้างกันแหละครับของพ่อก็หญ้าแต่ว่าเว้นนี่พ่อก็หญ้าไถแล้วล่ะครับแปลงแปลงหนึ่ง สาดขึ้นเรียบร้อย หนึ่งแปลงแปลงเก่าไรกว่าล่ะครับต้น นะครับ เพิ่นมาปลูกมันแก้วหรือภาษาไทยเรียกว่ามันเทศ <laughs> บ้านพ่อก็หญ้าเอิ้นมันแก้วโอกินาวา นะครับ พูนฟังผุนนั่นเป็นแปลงมันของกอหญ้านะครับ มันอยู่มันมันเป็นน้ำขันไว้นะครับอยู่คนละฝั่งไหมฝั่งน่ะ ปลูกน้ำหลังคนเป็นเดือนแล้วครับ น้ำหลังแปลงนี้หนึ่งเดือน ต้นนี้ปลูกวันที่ แปด เมษาครับ วันที่เจ็ดเมษาแปลงนี้ แต่ของพ่อกอหญ้าฟังนั่น ที่คลิปก่อนหนาลงไว้ให้เบิ่งหนา ปลูกวันที่แปดพฤษภานะครับ เดี๋ยวนี้ก็วันที่สิบเอ็ดหรือสิบสอง มิถุนากำลังได้เดือนหนึ่งกับอีกสองสองสามมื้อนี่แหละครับ สามสี่มื้อละ <coughs> นะครับ มันมาสาดขึ้น ก็เก็บลูกหญ้าน้ำทั้งกลางนี่น้ำครับบ่แม่นลูกและแม่มันเลยละบัด <coughs> หญ้าหูกระต่ายพี่น้อง ศัตรูตัวร้ายของมันสำปะหลังล่ะครับ หลายครับคุณนะ ดึงบ่ขึ้น หญ้าค้อมบ้านพ่อก็หญ้าเอิ้นหญ้าค้อมครับมัน แต่ว่าบางคนก็เอิ้นหญ้าพันธุ์ จักเอิ้นหยังครับจักมันชื่อหยังหรอก ไถแล้วก็เป็นตะเบิงอยู่เด้อครับใกล้กลัวบ่ไถนะ เดี๋ยวบนไถแล้วสักก่อนครับเดี๋ยวสิถ่าย ผานในเบิงหาเทื่อพี่น้องเอาไปดัดแปลงใส่นะครับ กับสูตรหยอดปุ๋ยนั่น ก็คือกันแหละครับกับรถเขารถคันของพ่อกอหญ้านะแต่ว่าของพ่อกอหญ้าเป็นสี่ผานซื่อ มันจะเก็บ ค่อนข้างละเอียดกว่านี้นะครับ แต่ว่าตัวหยอดปุ๋ยนั่นเหมือนกันครับ ซุมื้อนี้เขาใส่หลายเด้ครับ ที่เป็นรถไถนาเฮาแบบนี้แต่มาดัดแปลงใส่ถังปุ๋ย บ่ได้ใส่เกี่ยวใส่หยังครับใส่ลิ้นเปิดแล้วก็ใส่ แรงดึงดูดของโลกล่ะครับ <laughs> อาศัยไหลลงเองรถซันแหนมก็ไหลลงครับ ปุ๋ยเคมีแห้งแต่ไหลดีพี่น้องเอ้ย เปิดน้อยหนึ่งก็ได้ครับเฮาก็กะเอาครับ เฮาก็คำนวณเอาว่าเฮาเปิดไปเออได้จักร่องจักร่อง มันสิเฮาสิใช้ไร่ละสอบจั่งซี้เฮาก็ กะเบิ่งครับเพราะว่าถังน้ำหนึ่งน่ะมันจะ สอบหนึ่งมันจะใส่ได้อยู่ประมาณจัก สามหรือสี่เทื่อแหละครับ มันจะเบิด เฮาก็กะว่าเออส่ำนี้ไร่หนึ่งมันมีจักร่องเฮาก็ ถังหนึ่งเฮาต้องเบิด ได้จักร่องจั่งซี้ครับ คือเฮาเฉลี่ยเอานะพี่น้องมันบ่ตายตัวดอกครับ มันบ่คือแบบเกี่ยวปั่นนะครับ เอาเดี๋ยวมันสิยาวโพดครับคลิปนี้เดี๋ยวบัดเพิ่นจอดซะก่อน